สวัสดีครับ วันนี้เรามาทดสอบแอปไทยดีนะครับ แอปไทยดีเพื่อจะใช้สิทธิ์เลือกตัวแทนเกษตรกรเข้าทำงานในกองทุนฟื้นฟู มีรหัสด้วย รหัส ใส่รหัส แอปไทยดี ใส่รหัส ใส่รหัสก่อนครับ ใส่รหัสแล้วจะขึ้นมาได้ เดี๋ยวเราจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแอปไทยดี มันมีบัตร วันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เราก็มาใช้สิทธิ์ในหน่วย ในหน่วย ในหน่วยนี้จะต้องกำลังทยอยมาเลือกตัวแทน มีเยอะอยู่ ประมาณเยอะ เยอะ เยอะ สวัสดีครับ ได้ยินแต่เสียง ยังไม่เข้า สิใช้แอปไทยดีครับ กำลังสิใช้แอปไทยดีอยู่ <laughs> ไม่ล่าสุดก็ใช้แอปไทยดี เดี๋ยวต่อไปเราก็คงจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตัวแทนเกษตรกรครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย